สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคลิปมืดนะคะ ให้ตั้งใจฟัง วันนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่อิจฉาริษยาคุณในตอนนี้บุคคลผู้นี้ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คนที่อิจฉาริษยาคุณ คนที่มองคุณในแง่ร้าย ณ ปัจจุบันเนี้ยเขาคิดยังไง บุคคลผู้นี้ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ โอเคนะ เท่าที่ดูจากไพ่เนี่ย เขาก็มองคุณในด้านที่ดีขึ้นนะเขามองคุณดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณขยันทำมาหากิน สิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ โครงการทางธุรกิจของคุณเป็นอาชีพที่มั่นคง เขาคิดว่างานที่คุณทำเนี่ยมันให้ผลกำไรดีเขาคิดไปเองว่าธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยให้ผลตอบแทนและได้เงินเป็นก้อน เขามองว่าตอนนี้คุณมีทรัพย์มรดกมากมายและเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และคุณก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่ขยันทำมาหากินมีความมุ่งมั่นสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเอง เขามองว่าตอนนี้คุณน่ะเป็นบุคคลที่รวย น่าเชื่อถือ มีสติปัญญา ทำมาหากินเก่ง เป็นคนซื่อสัตย์กล้าหาญ มีความมั่นคงทางด้านธุรกิจ เป็นคนที่เข้มแข็งและก็เป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ เป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำ ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ตัวเองทำ มีคนให้การนับถือเยอะ เป็นคนจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และชอบให้คำแนะนำที่ดี เขารู้สึกว่าคุณเก่งมีความสามารถ เขารู้สึกว่าสูญเสียบุคคลที่มีค่าไป คนคนนี้มีความผิดปกติทางด้านจิตใจเครียด ซึมเศร้า ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า มีความทุกข์ ไม่มีความสุข เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันเป็นการหลอกตัวเอง เขาไม่เข้าใจจิตใจของคนอื่น คนคนนี้ป่วยเป็นโรคเครียด นอนไม่หลับ คิดไร้สาระ กลัวจะถูกเปิดเผยความลับ ชอบคิดมาก เห็นแก่ตัวและใช้เงินเกินตัว เขากำลังมีปัญหาหนักมาก คนคนนี้กำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน เขามีความทุกข์มีความเครียด สูญเสียเงิน สูญเสียรายได้ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก อยากอยู่ด้วย อยากคืนดีด้วย เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ อยากจะผูกมัดคุณ อยากจะคืนดีกับคุณ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนทำมาหากินเก่ง มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก เขาคิดว่าคุณเนี่ย มีประโยชน์และมีความสำคัญกับเขา เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นนักพูด เป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง บุคคลผู้นี้เขามองว่าคุณเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยร่ำรวยได้ หรืออาจจะช่วยวางแผนการทำงานให้เขาได้ หรืออีกแง่หนึ่งอ่ะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีมรดกมาก มีที่มีทางมาก คุณประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ มีทรัพย์สินเงินทอง แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณน่ะ อ่า ตอนนี้มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เขาคิดว่าตอนนี้คุณน่ะก็มีความสุขดี คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น คุณมีความสุขในชีวิต คุณเป็นคนโรแมนติก ชอบช่วยเหลือคุณ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีจิตสำนึกที่ดีในการใช้ชีวิต เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนน่ะ เขารู้สึกปวดร้าว ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ยังไม่ได้รับการแก้ไข เขารู้สึกปวดร้าว เขารู้ว่าคุณน่ะนินทาเขา เขามัวเมา เขากินเหล้าหนัก เขาคิดมาก เขาคิดมาก เขากินเหล้าจัด แล้วเขาก็เครียดและมีความทุกข์อย่างมาก บุคคลผู้นี้ตอนนี้กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ มีอาการเป็นบ้าควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้ โมโหโทโส ชอบเมาเหล้าอาละวาดใช้พลังงานผิดๆชอบกินเหล้าชอบเมาคิดมาก และเขากำลังมีปัญหาทางด้านกฎหมายอยู่ บุคคลผู้นี้ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็มีคนมาชอบเขาเยอะเพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบเขาก็เยอะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะมันไม่สมหวัง เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆให้มัน เริ่มขึ้นเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณแต่เขาก็มองเห็นว่ามันเป็นไปได้ยาก คุณเป็นคนที่ ไร้ไร้แบบไร้เดียงสาคุณแบบ ไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา เขามองว่าคุณน่ะแบบไปแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบซื่อๆอ่ะ แล้วก็มีความกล้าหาญจิตใจดีรักการผจญภัย เป็นคนรักอิสระต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ และเป็นคนที่ ไม่ยึดติดกับอดีตและมีความสุขในชีวิต เขาคิดว่าคุณน่ะมีความรักครั้งใหม่มีครอบครัวที่ดี คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและการงาน เขามองว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการทำธุรกิจและความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยก็เป็นความรักที่ดีที่ว่าบุคคลผู้นี้ไม่สามารถทำลายได้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือซ่อมแซมความสัมพันธ์ คนคนนี้มีความคิดในเรื่อง อยากจะขอคืนดี บุคคลผู้นี้ ต้องการที่จะคืนดีกับคุณแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุณอ่ะไม่ใช่คนเดิมแล้วคุณก็ เอ่อเป็นคนที่รักอิสระแล้วคุณก็นินทาว่าร้ายเขาไม่ได้มองเขาเป็นคนดี นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะว่าเออเนี่ยเหมือนคุณก็ คุณเองก็มีชีวิต ในแบบของคุณไง บุคคลผู้นี้ เขาก็มีเจตนาไม่ดีกับคุณเหมือนกันนะ บุคคลผู้นี้ ถ้าไม่สามารถคืนดีกับคุณได้เนี่ย เขาก็จะแต่งเรื่องโกหก และเปิดโปง เขาจะแต่งเรื่องโกหกแล้วก็นินทาว่าร้ายคุณ หรือไม่ก็เปิดโปง เขาจะเอาเรื่องในอดีต ของคุณมาเปิดโปงถ้าไม่สามารถคืนดีกับคุณได้เขาก็จะแต่งเรื่องใส่ร้ายคุณ เปิดโปง แต่งเรื่องใส่ร้ายคุณ เปิดโปงอดีตที่ไม่ดีของคุณ ถ้าเขาไม่สามารถคืนดีกับคุณได้ เขาก็จะผันตัวเองเป็นคนที่นิสัยแย่ อิจฉาริษยา แต่งเรื่องใส่ร้ายคุณ นินทาคุณ เอาเรื่องไม่ดีของคุณมาพูด พยายามทำให้คนเนี่ย เข้าใจคุณผิด แต่มันก็ไม่ค่อยจะมีผลอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าทุกวันนี้คุณน่ะ มีความสุขในการใช้ชีวิต คุณมีชื่อเสียง มีคนสนใจคุณเยอะ คุณเป็นเดอะสตาร์ คุณสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น บุคคลผู้นี้มีเจตนาชั่วร้าย เป็นคนดื้อรั้น แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดผิดเพี้ยน ชอบดูคนที่ภายนอก แล้วก็อคติ เป็นคนที่มีความเข้มงวด เป็นคนดุ เขาไม่สงสารไม่เห็นอกเห็นใจใคร เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างเห็นแก่ตัว ตอนนี้เขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ ความพยายามของเขาอ่ะมันล้มเหลว เขาสูญเสียแรงกายแรงใจแล้วก็สูญเสียสิ่งดีๆในตัว คนคนนี้ต้องการที่จะคืนดีกับคุณ แต่ตอนนี้เขามีปัญหาทางด้านการเงินหนักมาก การลงทุนธุรกิจขาดทุน มีปัญหาทางด้านธุรกิจบุคคลผู้นี้กำลังล้มเหลวทางธุรกิจ ขาดทุน มีความวิตกกังวล เขากำลังมีปัญหาทางด้านหนี้สินและการเงินหนักมาก เขามีปัญหาทางด้านสุขภาพ จิตใจอ่อนแอ แล้วก็พ่ายแพ้ทางด้านธุรกิจ บุคคลผู้นี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว มีคน มีคนมารักมาชอบเขาอะเยอะ เขากำลังอาจะเกี่ยวกับการย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่ ในอดีตเนี่ยเคยโศกเศร้าเสียใจสูญเสียคนรัก มีความทุกข์ถูกทรยศเสียใจในเรื่องความรัก ธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้มันกำลังเผชิญกำลังเผชิญกับสภาวะขาดทุน บุคคลผู้นี้เขาก็เป็นคนที่โชคดีในเรื่องความรักนะ เพราะว่ามีคนมารักมาชอบเขา มีคนอ่ามีคนมารักมาชอบเขา มีคนที่จริงใจกับเขา แต่เขาเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดี เป็นคนที่นิสัยแย่ มีคนมารักมาชอบเขาอะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่นิสัยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ เป็นคนที่แบบขี้อิจฉา เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นบุคคลผู้นี้เป็นคนไร้หัวใจชอบลงโทษบุคคลอื่นอย่างรุนแรงเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นคนที่แบบ อ่าขี้บ่น เป็นคนที่ไม่มีความสามารถในการทำงานแต่ก็ชอบตินู่นตินี่คนอื่นเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่น เป็นคนที่ชอบหาเรื่องจับผิดคนอื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่าน โชคดีค่ะ